คนที่คุณรอคอยเขาจะกลับมาไหมเป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมนะ พลังงานไพ่ของคุณวันนี้ คนที่คุณเฝ้ารอคอยเขาจะกลับมาไหมคนคนนี้ คนที่มีประเด็นต่อกันกับคุณเป็นคลิปแรนดอมนะเวลานี้5 ใบนะเขาจะกลับมาไหมคนคนนี้ของคุณคุณเฝ้ารอคอยเขาอยู่ใช่ไหม เขาจะกลับมาไหมคนคนนี้ของคุณ3 ดาบคนนี้ของคุณไปมีมือที่3ใต้สำรับทำให้คุณรู้สึกเสียใจเจ็บปวดคนคนนี้ของคุณเดินออกจากคุณไปมีมือที่3เดคนนี้เป็นคนที่มีโก้สูงมากชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม คนคนนี้คุณเป็นคนทางไกลนะคนคนนี้เขามีเกณฑ์ที่จะเดินทางคนคนนี้ เขายังมีคนอยู่ในใจนะคนคนนี้ เขายังมีคนอยู่ในใจเขายังคิดถึงคุณนะเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้คนคนนี้ชาวธาตุดินประสบกันก่อนเขายังคิดถึงคุณนะคนคนนี้เขาไม่เคยลืมคุณนะ เขามีเกณฑ์ที่จะเดินทางมาหาคุณชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม นายออฟสับคนคนนี้มีเกณฑ์ที่จะเดินทางมาคุณเขาคิดถึงคุณนะคนที่เดินจากคุณไปคนที่ทิ้งคุณไปเขามีเกณฑ์ที่จะเดินทางมาคุณอย่างแน่นอนคนคนนี้ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม เวลานี้ก็ส่องคุณนะคนคนนี้ชาวธาตุดินศกกันก่อนก็ส่องคุณเขาส่องคุณทางโซเชียลคนคนเขายังรู้สึกดีคุณเขาคิดถึงคุณมากนะคนเรามาขยายไพ่กันนะ คนคนนี้เดินออกจากคุณไปไปมีมือที่3คนคนนี้ทำให้คุณเสียใจทำให้คุณผิดหวังคนคนนี้ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม นายอวรคนนี้มีเกณฑ์ที่จะเดินทางมาคุณเขาคิดถึงคุณนะเขายังรู้สึกดีคุณมากๆคนคนนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขายังรู้สึกดีคุณมากๆคนคนนี้ The Lover คนนี้เขารักคุณนะเขาคิดถึงคุณ เขายังรักคุณตลอดเขาไม่เคยลืมคุณคนคนนี้ The Lover เขารักคุณนะ เขาไม่เคยลืมคุณนะชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิก อดีตที่ผ่านมากับคุณเขาไม่เคยลืมนะคนคนนี้เขายังมีคุณอยู่ในใจเสมอเขา move on จากคุณไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเขาไม่เคยลืมคุณนะคนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมี เขาไม่เคยลืมคุณ เขายังรู้สึกดีคุณมากๆคนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมี เขาคนนี้รู้สึกดีคุณคิดถึงคุณตลอดเวลาเขาไม่เคยลืมคุณนะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมี เขามีเกณฑ์ที่จะเดินทางคนคนนี้เขาจะกลับมาคุณอย่างแน่นอนชาวธาตุดินประสบ กันก่อน เขาจะมาสร้างความมั่นคงให้คุณเขาจะมาสร้างความลงตัวให้คุณคนคนนี้ เขายังรักคุณเขายังคิดถึงคุณคนคนนี้เขาจะมีเกณฑ์เดินทางมาคุณอย่างแน่นอนชาวธาตุดินประสบกันก่อน